สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับ วิธีในการเลือกท่อนพันธุ์อ้อยสำหรับนำไปปลูกนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ท่อนพันธุ์อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ อายุก็ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ สีอาจจะ ไม่ได้เหลืองแบบเหลืองมากนะครับ อันนั้นก็จะ แบบ อายุเยอะหน่อยเหมาะที่จะเอาไปคั้นน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับเอาไปปลูกนะครับ ช่วงอายุที่แนะนำนะครับก็จะประมาณ 6-8 เดือนนะครับ มากกว่านี้ ก็ยังปลูกได้นะครับ ถ้าตายังสมบูรณ์นะแต่ส่วนมากตาก็อาจจะมีแบบงอกเป็นต้นไปบ้าง หรือแบบแห้งบ้างนะครับเนี่ยให้เรา ดูที่ตาของอ้อยนะครับ เนี่ย ว่าตามันสมบูรณ์ไหมแห้งไหมใช้มือแตะๆดูได้นะครับว่า โดนอะไรเจาะไปหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบโอเคอยู่นะยังเขียวๆอยู่ตาแบบ ยังนูนๆอยู่นะ พร้อมที่จะแบบ งอกต้นขึ้นมานะครับ ถ้าเรานำไปปลูกนะ เนี่ยนะครับ ก็ดูว่ายังสมบูรณ์ไหมนะครับ ข้อของอ้อยเนี่ยมันจะอยู่สลับด้านกันนะครับ นี่ ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ เนี่ยให้เราดูแบบ ยังเขียวอยู่แต่ดูแล้วแบบ ไม่แบนลงไปนะครับ หรือไม่เน่านะ มันจะมีบางอันที่มันเน่า อาจจะโดนแมลงเจาะหรือโดนอะไรเจาะ หรือโดนน้ำขังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยอันนี้คือสวยมากนะ คือแบบ ยังเขียวอยู่เลยยังแบบ อันนี้คือสวยจริงอะนะครับ ก็บางอันที่แบบยังโดนกาบอ้อยแบบโดนใบอ้อยห่ออยู่อะ เวลาแกะตามันจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าถามว่ามีความเสี่ยงไหมถ้าเราไม่แกะใบ มันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะมีแมลงหรืออะไรเจาะหรือฝนตกหน้าฝนอย่างเงี้ยน้ำขัง นะครับ มีมดมีอะไรมาเจาะ นะอาจจะเน่าอาจจะเสียหายได้เพราะเรามองไม่เห็น แต่ถ้าเราจะเอาไปปลูกอย่างเงี้ยเวลาแกะมานะครับ ข้อไหนที่แบบใบยังไม่แกะเนี่ย ตามันจะเป็นแบบนี้เลยคือตาสวยมาก แต่ก็เสี่ยงนะครับ อาจจะโดนแมลงหรือมดอะไรอย่างเงี้ยเจาะเรามองไม่เห็นนะ สมมุติว่าตาอ้อยมันเน่านะครับ หรือมันเสียนะ เวลาเราเอามาเนี่ยเราเอามาเป็น ท่อนยาวใช่ไหม เนี่ยเป็นลำยาวๆเลย เราก็หั่น เนี่ยแต่ว่าลำนี้มันเสียใช่ไหมเราก็หั่นตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็หั่นท่อนที่2เนี่ยทิ้งไปเลยเพราะมันเสีย แล้วก็หั่นเว้น2เว้น2เว้น2ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จะ1ท่อน2ท่อนก็ได้แล้วแต่นะ แล้วแต่ใครถนัดยังไง แต่สมมติเวลาซื้อเนี่ยเขาก็จะหั่นมาเป็น1นะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการขนส่งน้ำหนักไม่เยอะนั่นเอง